ปูปู ปูเข้ามาปู ปู ปูเข้ามาปู คน จะขอ พรแล้วปูเข้ามา เดี๋ยว ปูเข้ามา พุทโธพุทโธพุทโธ ปูจะฟ้ามาเขาแล้ว ปูจะฟ้ามาเขาแล้ว <coughs> ตั้งสมาธิก่อน
ฝั่งนู้นเข้าแล้ว
<coughs>
มาแล้วครับ
มาแล้ว
มาแล้ว
แรงมากเลยโอ้โห
มาแล้ว
ไหวไหม เอา
ถาม
กุมารเข้าเลย ใครเข้าอ่ะ
ยังไงเนาะใครนี่
ตาอะไร
ใครมาจากไหนนี่
ใครเข้าเนาะ โอ้โห แรงมาก แม่ตะเคียนด้วยว่าเสียงนี้
ใคร องค์ใด
จะเข้า มาเลย ข่อยบ่ไหวเขาว่าไหน ข่อยรับ
ปล่อยไปไหว โอ้ โอ้ แม่ตะเคียนบัดนี้
ผู้ใด ผู้ใดบอกมา สื่อเสียงเรื่องน้ำ
โอ้ใครลงเนาะใครลงประทับเนาะ โอ้
เลขทูปนะครับ479
เป็นยังไงเนาะไม่พูดไม่จาเนี่ย มาแล้วไม่พูดไม่จาไม่บอกกล่าวอะไรเลย โอ้ รุนแรงนะเนี่ย
พุทธพุทธีพุทโธนังพุทโธอิติโสภควานโมพุทธยะนะมะอะอุ พรบารมีหลวงปู่ ท่านหลวงปู่จะเข้ามาก็เข้ามาเลยไม่ต้องให้ใครเข้ามานะ
อืม
ผมไม่เอานะ
อืม
ปากกาเขียน
อืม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  อืม
ไปมา
โอ้ใครเนาะ
ผู้ใดมาอีก ชื่อเสียงแรงน้ำผู้ใดนี่
ผู้ใดมาเนาะ
เจ้าจงแจ้งชื่อมาเดี๋ยวนี้
ชื่ออะไร ทำไม
มาจากไหนปู
ใครมาล่ะ ใคร
ใคร
เนี่ย
ผู้ใด
อืม
ต้องให้อาจารย์ป้อมมาถามหรือเปล่า
ผู้ใดมาอีก
อ๋อ
โอ้
อะไรเนาะ
ใครเนาะมาแล้วไม่พูดไม่จา
เหมือนอาจารย์ป้อมเลย
ไข่อย่างเดียว
ไม่พูดไม่จาเอาแต่ร้องไห้งี้กลับไปเหอะ
ไป มาแล้วไม่พูดไม่บอกไม่อะไร
ไม่บอก
โต
เนี่ย
สา
ใคร
ธุสาธุสาธุ
สาธุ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 
ใคร ไปแล้วบ่
สาธุสาธุสา
หลวงพ่อบ่
โอ้
ทำไมหลวงปู่องค์ขาวเข้ามาทำไมเนี่ย
ภูขาวเข้ามา
อ๋อปูขามาบ่
เข้ามาแล้ว
โอ้ภูขาวมา
เข้ามาทำไมเนี่ยโปเข้ามาทำไม
มาพูดคุยกันไง
มาให้เลขบ่
เอา
มาแล้วก็มาโปรดลูกโปรดหลาน มาแล้วก็มาโปรดลูกโปรดหลาน
เนาะ แปลก
ให้ตัวใดเนาะปู
คนกับเมื่อยขาเด้
อืม
เบ็ดจะหมดแล้วนี่
อืมแบตก็จะหมด
ว่าจังไดล่ะปู พ่อได้แนวทางนำบ่นี่ มันสิออกเราเด้
อืม
มันสิถึงเวลาอะไรเนี่ยกู
นั่นเพิ่นสิบอกแล้วเลขใดล่ะ
ดูที่นิ้วบ่ เป็นควานหายัง
อืม อืม
ทำอะไรเนาะ
มุดละ
มุดลง
มากินแล้ว
อะไรเนาะ
โอ้กินไงเนาะนี่
อย่ายกหัวขึ้นมานะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
เออเป็นอะไร
ใครทำอะไรเป็นอะไรพูดมาสิ
ดูสิ เข้า ทำมาแล้วไม่พูดไม่จาไม่บอกกล่าวก็ออกไป อ่า จะพูดไหมจะบอกไหม น่ะ
หืม
มาแล้วไม่พูดไม่บอกไม่กล่าวนี่ก็ออกไป ถ้ามาไม่ดีก็อย่ามาถ้ามาดีก็มา
ขอเด้อ63 63มา
นะ
63มา
63
63มา
635 บ่
ขอ 63
63
มา63
63 มา
เขียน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 
63 63
เออ
63บ่
มาก็มาดีๆอย่ามาแรงๆ
ลงแรงมากนะ
63บอก 63ใช่ไหม
ตึ้ม
63
เออ
อะไร 63 บอก
ไปแล้ว
ไปแล้ว
63 63
อ้าว
63
63ตัวเดียวอ่ะ635บ่63
63มาหรือว่า635
ยัง
ยังเนาะ
เป็นยังไงว่าได้ชัดมาไหนเลย
ยังไม่ชัดเลย 63หรือ 635
เนี่ยจะไปแล้วบ่
ย้ำไหมเนี่ย
จะไปแล้วบ่
จะไปแล้วมั้งนี่ โอ้
เออไปแล้วเอา
โอ้ โอ้ไปแล้ว
ไปบาทนี่ ไปแล้ว
กันหนักอยู่นะ
มีโชคฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับช่างดำ
มีเลขธูปนะคะทุกท่าน 479 นะคะ
ครับ
หรือว่า 476เนาะ
ครับกดไลค์กดแชร์ครับ
479 นะคะ
479 479
อาจารย์ปอม อาจารย์ปอมงง
479
479นะ
หรือว่า 476 เนาะ
ทูป 479ที่ส่งได้เมื่อกี้
479
เมื่อสักครู่ก็มาเนาะบอกว่า 63 นะคะ เลขธูป 479 นะคะ